1916เป็นภาพเคลื่อนไหวของชาลีที่พ่อแม่พี่น้องควรสิเบิ่งเอาไว้ ชุดนี้ให้ชื่อว่าสู่ทางสงบ ชาลีพ้นโทษออกจากคุกโทษฐานการฆ่าคนตาย
ใครแน่เว้ย ได้ยืดเส้นยืดสาย
โอ้มาแล้ว
เหลืออยู่20 บาท
โอ้โหลูกของพ่อ ลูกพ้นโทษออกมาก็เหมือนกับพ้นบาปกรรมนะลูกเนาะตอนนี้นะพระเจ้าเท่านั้นที่ซอยลูกได้นะลูกนะหูจักบ่ล่ะลูกสิร่ำสิรวยมีชื่อเสียงโด่งดังพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่ซอยลูกได้ลูกสำนึกบาปสำนึกผิดได้แล้วรับรองพระเป็นเจ้าต้องซอยเหลือลูกอย่างเด็ดขาดเลยเสือพอนะลูกเนาะไปบวชกับพอซะแล้วอ่านคัมภีร์ไบเบิลอันนี้รับรองว่าลูกต้องมีชัยชนะต่อชีวิตลูกจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเสือพอนะลูกเนาะพระเจ้าเท่านั้นที่ให้ลูกได้ <laughs> เสือพอลูกลมปากของลูกที่เป่าออกมานี่ก็เป็นชีวิตของพระเจ้านะลูกเนาะพระเจ้ามอบให้ลูก
ผมฮักพระเจ้าครับ <laughs> ฮักพระเจ้าหลายครับ
ดีแล้วลูกฮักพระเจ้าไว้ชีวิตสิราบรื่น
ครับผมสิไปหาพระเจ้าครับ
ดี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 เดินทางไปสู่พระเจ้านะลูกเนาะ
ครับ มันอันนี้มันก็สิฮักพระเจ้าคือกันบ่ ยืนพุ่งหอยนาฬิกาหอยต้องแดง เอาซะบ่ฮะหลอยนะเมาเต็มที่นี่ว่าเอาซะบ่นาฬิกานี่ฮะ ยี่ห้อกระจอกโพดเว้ย
โอ้ บ่ยอมเป็นสาวกเลย
โอ้ คือที่แซ่บนะครับเนาะ
แอปเปิล2 เหรียญ
บ่หวานครับเดี๋ยว
2 เหรียญ
บ่หวาน เอ๊ะ มันก็บ่หวานนี่เป็นจังไดบ่นี่ บ่หวาน
บ่หวานจักหน่วยเลยมึงสิรอกินกูเหมือนเข่งเหมือนจังสิหวานเหรอ
เอากล้วยมาลองดู กล้วยก็อ๋อดีแซ่บดีแซ่บดีเงินเดี๋ยวจ่ายเงินเงินเอาเงินเอ๊ะเงินเอ๊ะเงิน
ลูกพอเศร้าเมาเราไปอยู่กับพระเจ้า
เอ๊ะเงินเงินมันไปเที่ยวไสเอ๊ะเงินเงินไปเที่ยวไส
ลูกจะได้เป็นชีวิตหนึ่งของพระเจ้าพระเจ้าที่ซอยลูกให้เจริญรุ่งเรือง
ขอโทษครับหลวงพ่อ
มันหยังลูกเอ้ยฮะมีอีหยังล่ะลูก
คือว่า เงิน เงินเอ๊ะ เดี๋ยวเบิ่งมีเงินบ่มีบ่เงิน เอ๊ะเว้ย เอ๊ะคือว่าเป็นลูกพระเจ้าคือสิได้ของแบบของพระเจ้าเงินทองของคนอื่นก็เป็นของเฮาเพราะพระเจ้าให้คนอื่นเอ๊ะไปก่อนละกูบ่จ่ายราคาของนี่แน่ นี่มานี่มานี่
นี่ลูกรักของพ่อนะ ลูกของพ่อโอ้พ่ออีกแล้ว ลูกพ่อไปเป็นคาทอลิกดีกว่านะลูกเนาะไปอยู่กับพระเป็นเจ้า นี่นะแอดเด็ดของพระเป็นเจ้าสิพาเจ้าไปสู่สวงสวรรค์สั้นดาวดึงเลยทีเดียวหูจักบ่ล่ะฮะเจ้าสิมีความสุขที่สุดเลยถ้าหากว่าเจ้าคบกับพระเป็นเจ้า รับรองมีแต่ผลใดบ่มีผลเสีย
นี่มีแต่พระเจ้าพระเจ้าเบิดบ่ฮะ
เห็นบ่ล่ะลูกตีพระเจ้าบ่ถึก
มึงมาใกล้ๆกูดูกูสิเมียนมึงไอ้เบิ่งมาดู
เฮ้ยมันหยังวะไม่หยังเอ้ย
นี่อยู่ไม่หยังตำรวจ
โอ้มึงเตะปากตำรวจบ่ มึงนะสาวนะ มึงอย่าหนีนะบักน้อยๆนะมึงอย่าหนีนะ ฮะ
พระเป็นเจ้าแลนขี่โจกตูดแล้วเว้ยฮะ
มาบักน้อยๆมึงมามึงจะไปไสอ่ะ ขึ้นต่อมา
เอ๊ะ โอ้ยเว้ยยืนนี่ก็บ่ดียืนหันก็บ่ดี
มันหยังของมึงวะฮะ
เฮ้ยหยังนะครับ
นี่มาอยู่มากวนกับกูเด้อเฝ้าไปไกลๆแล้วมึงอะ หาเรื่องนี่หาเรื่องบ่
ไม่ได้หานะครับไม่ได้หาครับขอโทษนะครับ
มึงจะแหย่กูเลยแม่บักคาเนี่ยมึงจะจกกระเป๋ากูบ่มึงจะล้วงกระเป๋ากูบ่ฮะ เอ๊ยยุ่งไว้บักนี่ไหม
นี่เหยียบมึงเลยนี่มึงสิเป็นยังไง
ปาดโทปาดโทมึงกล้าเฮ็ดพอมึงบอกมึงจักบอกกูเป็นไผฮะฮะกูต้องเข้าไปก่อนเตียงนอนเป็นของกูก่อนกูต้องนอนพักผ่อนก่อนหมอนี่เป็นโรคลำซ่ามึงรู้จักบ่ฮะมึงอย่ายุ่งมึงอย่ายุ่งกูก่อนกูก่อน
เอ้ย
อ้าวมึงมาทันหอดหมองนอนมึงมาสิฟ้าวนอนไว้กับบักฮานี่ไหม
เสียเตียงนอนเตียงนอนเอ้าเฮ้ยเอ้ามันไปเหมือนหรอ
ฮ่า พวกนั้นมันสิมานอนพักเถียงเขามาได้จ่ายเงินมาจ่ายเงินมาค่าเตียงนอนเอ้ยจ่ายมันพ่อได้ไหมล่ะ5 บาทนะ
นี่ครับ
<laughs> มึงไปมึงไป จ่าย <laughs> บักอันเหม็นเหล่าโอ้ยเนาะ เอาไปเลยครับค่าเตียงนอน5 บาทครับ แม่มึงจะมากินทั่วแล้วมึงจะมาจ่ายบักค่าเตียงนอนนะจ่ายมาไป
สวัสดีครับดีครับ ครับ
อย่าแกล้งรับมึงอย่าแกล้งรับจ่ายเงินมาบักหนวดลวดไล่ไป
ผมเป็นวัณโรคครับ
มึงฝากไปมึงฝากไปเดี๋ยวมึงจะติดต่อกูไปไป
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมึงเป็นหยังนะฮะ
เป็นคนครับ
เป็นคนกระจายมาแม่คาที่นอน
ที่นอนบ่มีครับ เอ้ยบ่มีครับ
บ่มีอะไรจังไหนล่ะบ่มีมึงสิมาได้จังไหนล่ะฮะ บักคานี่จ่ายเงินมาแม่
เบ้อ เป็นโรคหืดฮ่าฮือฮ่าฮีฮอฮ่า โรคปากจูเฮ้ ฮ่ามาเนี่ย
มึงบ่ต้องมากวนตีนมึงบ่ต้องมากวนตีนบ่มีเงินละแกล้งบ่สำบายมึงสิหากูไปปล่อยไปคือบางหันบ่เหรอ
อย่ายุ่งกับผมนะอย่ายุ่งกับผมนะ
บ่ยุ่งไหนมึงอย่ามายุ่งกับกูอย่ามากวนสถานที่พักผ่อนนะ
ขอโทษนะครับผมไม่มีเงินอีหลีครับแต่ผมนอน
มึงไปมึงไป
เนี่ยอย่าครับอย่าส่งท้ายแบบนั้นผมบ่มัก
นะครับเอ้ยนี่วันประคานจะดึงหนวดกู
ฮะ คุณตำรวจครับเฮ้ยบัตรว่าโอ้โหบักฮานี่คือคล่องแท้นี่แน่คล่องดีบ่แต่มึง
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปก่อนเลยนะกูนะ
อ๋อ
อย่านะมีอะไรมาสิ
กูบ่มีเลยมึงมีบ่ เออใครแน่มึงยังมี5 บาทด้วยเฮ้ยไม่เคยจักรจี้เว้ย เอ๊ะจำได้นี่ว่านี่จะกี่พ่อกันในคุกนี่ว่า
แมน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  โตเป็นมาจากไหนอะฮะ โตประกอบอาชีพอย่างทุกมือเนี่ยฮะเฮาปล้นเขากินเนี่ยเฮาปล้นเขากินตัวปล้นเขาบ่ร่วมมือกันบ่สองคนเฮาร่วมมือกัน
มึงอย่าปืนมาจี้กู
เอ้ยสองมือ50 50
50 50บ่
อ่ะตกลงตกลงตกลงร่วมมือกันปล้น เข้าบ้านนี้เลยไปเร็ว มันเป็นหยังว่าสองคนเนี่ยฮะมีพิรุธเว้ย
นี่ ค้อนค้อนค้อน
นี่บ้านนี้รวยนะเดี๋ยวงัดบ้านนี้เลยเข้าไปเก็บทั้งหมด
ค่อยๆค่อยๆค่อย
นี่ละเข้าไปเข้าไปแม่เข้าไปเลย
เดี๋ยวไว้กูกำลังปอดอยู่
เฮ้ยมึงจะมาเฮ็ดหมวกเต้นอยู่นี่เข้าไป พฤติการที่บ่น่าไว้ใจ
เดี๋ยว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 ก่อน เอ้ย บ้านทันสมัยเปิดบ้านโดยเครดิตการ์ด เขาบ่มีการเปิดมันจะเปิดได้จังไหนวะ มาอ๋อนี่การ์ดรุ่นใหม่นี่แน่
เฮ้ยงัดหน้าต่างนะ
ค่อยๆเนี่ยนะโอ้ยเอ้ยมันไม่ต้องห่วงหรอกนะสบายแล้ว
มึงจะตอกแห้งหลายตอกค่อยๆ
มาตอกตีนกูมึงอย่าห้องแห้งมึงอย่าห้องแห้ง
บักขานี่มึงเด้ออุ้ยใส่หูจะบาดเนี่ยอ้อเสือค้อนมาตีตีนกันเนี่ยมึงเบาๆ
เงียบ
ๆนั่นแล้ว แม่นแล้วบักสองคนเนี่ยฮะมึงงัดบ้านเขาบ่ฮะ
มันคือบ่ออกวะเฮ้ยมันเป็นยังไงวะฮะอ๋อคุณตำรวจครับ เอ้ยบ้านผมเปิดบอกครับมันเป็นยังไงครับพวกครับ เฮ้มันเป็นเรื่องแปลกเลยครับเนาะ
นี่ค้อนนี่
ค้อนบอกอ๋อนี่ตำรวจยง
เออเก่งเว้ยมึงเก่งเว้ยเออมึงเก่งหลายเว้ยงัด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 
งัดเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันคือเปิดยากแต่ว่าไปหาบ้านหลังอื่นซะเป็นอย่างเหรอ
เอ๊ะเว้ยมันน่าเปิดยากแบบนี้เลยนี่วะ
เอ้าโถ่เอ้ยงัดแทบตายให้เข้าประตูนี่
อ้าวประตูเปิดได้บ่
เออ เร็วเร็วเร็ว เป็นอย่างวะไม่ดีดทวนกันต่อกู
โอ้ยบักคามึงเอ้ยให้มันดีๆนะ ค่อยๆไป เร็ว ไปแม่เว้ย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ของมันเขาได้ยินด้วยบักคานี่มึง
เหยียบตีนกู
นี่ไอ้เดี๋ยวนะ
นี่เดี๋ยว โอ้โหกูไหวบ่นี่บ่เนี่ย โอ้ยพระคุณเจ้าซอยพอ เสียงอีหยัง โอ้ยพระคุณพระเจ้าพระเทพเจ้าโอ้เทพเจ้าแม่มันเฮ็ดเสียงดังแบบนี้ไปเร็วๆจ่อเซฟเร็วเข้า จอเซฟป่ะนี่บ่เซฟ ใส่เลยเนาะ ตรวจตรวจตรวจ ฮัลโหลตำรวจตำรวจฮัลโหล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 
รับสายด้วยบักฮานั่นน่ะ ฮัลโหล
ตำรวจค่ะมาบ้านเลขที่57ค่ะเร็วๆหน่อยนะค่ะเด้อมีโจรเข้ามาในนี้ค่ะ
ครับครับครับสิไปเดี๋ยวนี้นะครับ
เร็วๆหน่อยค่ะอย่าซ่าค่ะบริษัทมันอันตรายค่ะ
โอเคโอเคครับ เฮ้ยมีโจรย่องเข้าบ้านไว้ไปเร็ว
ไปเลยไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ยบักฮากินหัวมึงให้จ่อแสบมึงเสือกมาจ่อนี่
เดี๋ยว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 เบิ่งก่อนอ๋อเปียโนเปียโนเปียโนเนาะเปียโน
เฮ้ยบักฮากินหัวมึงไอ้ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยติดดัก โอ้ย
มันหยังของมึงวะเดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ้ยเว้ย มันหยัง ฮะนาฬิกาก็ยังดีเว้ย บ่ให้มันเห็นลอยเป็นการส่วนตัว อึ๊บ กาน้ำซ่าว้าว อึ๊บ โอ้ยโอ้ยหายเลย โอ้ยแม่งเฮ้ยโอ้ยตกใจหมดว่ามันด่ากูห้องได้ห้ากินหัวมึงให้นาฬิกาปลุกโอ้ย
โอ้ยมันมึงเห็ดสวดลวดเนาะสวดลวดแท้ เก็บเขาเก็บของให้มันเร็วๆเขาให้ฟ้าวไปจากนี้แล้วเก็บให้หมดเลยรู้จักบ่
หมดเลยบ่
เออ
เก็บเก็บหมดหมดหมดเก็บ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 ให้หมดเก็บเก็บเข้าของเก็บเข้าของดอกไม้แจกกันเก็บเก็บเก็บให้หมดเลยเก็บเก็บ
เก็บไปหาพองหมดแนวนี่ฮะมันขายได้อยู่ใส่ด้วยเนี่ยโอ้ยมาขายมึง
อย่า อย่าเสียงดังเดี๋ยวแม่ค่อยตกใจแม่ค่อยป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่นะอย่าเฮ็ดเสียงดัง อยากได้หยังเอาไปเลยข่อยบ่ว่าดอกนะนี่ แต่ว่าเมื่อนานเฮามาพ้อกันแบบนี้ข่อยก็อยากเลี้ยงอาหารเจ้าจักมื้อนึงแต่อย่าเฮ็ดเสียงดังสิเอาของอิหยังค่อยเอาเนาะไปมานั่งกินของกันซะก่อนใจเย็นๆมาคุยกันก่อนมาเร็วข่อยเฮ็ดหยังกินให้กินเร็ว อ๋อ มันคือต้อนรับโจรดีแท้วะไป
เฮ้อแปลกเว้ย
มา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 นั่งหมอนั่งนั่ง นั่งเลยเออนั่ง นั่งเลยค่ะนั่งเลยแล้วสิได้กินอาหารแล้วก็คุยกันไปเนาะ เอานั่งเลยเอานั่งแม่เจ้านั่งเก้าอี้นั่ง เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะบริการเองนะคะ มันเป็นยังไงคะ ท่าทางสิดีอยู่ครับ
โอ้ โคตรเผ็ดเลยเว้ย โอ้ คันได้หมดเด้ สบายเลยเนี่ย ตู้เพชรเคลื่อนที่หนาก็งามน้ำ <coughs> เดี๋ยวกินให้มันเรียบแล้วก็นำมาเด้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เสร็จงานนี่เสร็จ
ของทั้งหมดจะเป็นของเฮาน่า
เนี่ยคุณเป็นหยังที่มาเป็นโจรปล้นแบบนี้ฮะเป็นหยังจึงมาร่วมมือกับเขาแบบนี้หน้าตาคุณบ่ควรสิเป็นโจรเลยนี่นะ เป็นหยังคือเป็นแบบนี้เศร้าซะเนาะ ฮะเศร้าซะเป็นหยัง คันบ่มีงานเฮ็ดมาอยู่นี่ก็ได้ นะแต่ว่าตอนนี้แม่ข่อยก็บ่สำบายข่อยก็บ่มีหมู่ แม่ข่อยเป็นโรคหัวใจ เทพเจ้าอ่ะอาจสิซอยเจ้าได้เด้
โอ้ยเว้าเรื่องเทพเจ้าอีกแล้วสั่ง มันจะไปใส่น่ะฮะ
เอ้าเท่านี้ก็พอแล้ว พอแล้ว บ่เอาหยังหลายเอาเท่านี้ลาก่อนนะครับเด้อ มาออกมาเลย เอาอีกหน่อยนิดนึง
แสดงว่าของทั้งๆอาจสิมีหลายกว่านี้เด้อเฮ้ยทางใต้นี่มีแต่ของบ่มีค่า เบิ่งมือเราใส่ด้วยแหวนก็มีเพชรก็มีทั้งมีแหวนมีเพชรนะไปขึ้นไปเบิ่ง
อย่าขึ้นไป เดี๋ยวแม่ก็ตกใจแม่เห็นหน้าพวกเจ้านี่อาจจะช็อกตายก็ได้ก็ขอร้องเท่านี้ก็พอแล้วล่ะไปซะ
เฮ้ยอย่ายุ่งนะ
เคยบอกแล้วเนี่ยว่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งทั้งเทิงเดี๋ยวแม่ค่อยเห็นเดี๋ยวแม่ก็ตกใจ
เอ๊ะมันยุ่งยังไงจะขึ้นไปเอาเพชรเอาทอง
อย่าจะไปเห็นผู้หญิงแบบนี้มันบ่ถูกต้องเข้าใจบ่มือเขาเป็นมือผู้ชายมือหนัก
มึงอย่ายุ่งนะ ยุ่งอีหยังเลย
เอ้ยบักนี่นะนี่เป็นผู้หญิงนี่มึงจะไปเห็นหยังเขาแบบนี้เข้าใจบ่เอ๊ะบอกว่าเสือบ่ฟังได้ตอนนี้ก็พ่อแล้วตัวล่ะที่ฟ้าไปที่เป็นสันดานโจรยังกระดอกกระเดียจะขึ้นไปแม่ก็ตกใจตายจังไง
กูจะขึ้นไปเอาเพชรเอาทอง
เพชรทองมีอย่างไรเลยกูขึ้นไปเอ้ย
มึงจะยุ่งนะ
เอ้ยมึงจะไปใส่ด้วยบักนี่แม่มามันนี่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 
อ๋ออ๋ออ๋อนี่
นี่นี่นี่วับ นี่แน่นี่แน่หามบ่ฟังบ่จือนิสัยสันดานโจร
นี่ นี่นี่นี่ โอ้ยไอ้มันเข้าในบ้านนี่แน่นอนนี่โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสลบต่อดีกว่าเฮ้นอนมองไหนวะบางหันนี่นี่นี่ว่า เอ้ยตำรวจตำรวจ แค่บ้านนี้ละบ้านนี้ละ นี่มึงขัดขวางกูบ่ฮะนี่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 
โอ้โอ้ฮะไม่ปืน
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยมันอยู่ทางในนะครับมันอยู่ทางในนะครับเข้าไปเลยครับจับมาเลยเดี๋ยวผมจะไปอ้อมไปทางหลังนะครับเด้อเอ้ไอ้นี่ลูกนี่ลูกล้นเว้ย
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ฮ้อนดากมัน
มันเป็นยังไงวะ
เชิญเลยค่ะ
วะ
นี่แหละค่ะพวกโจรมันอยู่แถวนี้แหละค่ะมันเก็บข้าวของทั้งหมดนี่ค่ะเก็บกวาดของทั้งหมดเลย ยืมนี่ยืมจังหน่อยเนี่ยเนอะ
เสียงยังวะเอ้ยออกมานี่ออกมานี่
ไม่ยังครับโอ้ย
มานี่มานี่ นี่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 แมนบ่แมนบ่
โมแมนค่ะเขาเป็นสามีฉันเองค่ะ
สามีอ้าวแล้วบักโจรอ่ะ
บักโจรมันตอนหน้าต่างไปแล้วครับ
โอ้ขอโทษนะครับคุณผู้ชาย
บ่เป็นหยัง <laughs> คุณตำรวจ คุณมาทันเวลาพอดีนะครับ แต่ว่า พวกโจรมันไปแล้วครับที่รักไม่ขีดไม่ขีดอยู่ไหนไม่ขีด
อ๋อผมมีครับผมมีครับ
เดี๋ยว คุณก็คือเสียลำบากใจนะครับเนาะนำจับผู้ร้ายบ่ได้แบบนี้ก็เสียใจนะครับเดี๋ยวผมสำรวจว่ามียังเสียหายหลายผมก็สิโทษแจ้งอีกทีนึงนะครับเนาะ
นี่กลับเมียผมนี่เมียผมอย่ายุ่งกับเมียผมตำรวจไป
เชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่เป็นหยังครับมีหยังเอิ้นใส่เอิ้นสอยผมได้เอามันยังวะ
ครับไม่ต้องห่วงครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณครับที่มาครับเชิญเชิญเชิญนะครับเด้อ
ครับครับครับ เสียใจครับที่จับผู้ร้ายคุณบ่ได้นะครับ
บ่เป็นหยังนะครับมันไปไวกว่าตำรวจมากครับ
เอาเอ๊ะหมึกนี่แมนแล้วแมนแล้ว
โอ้ยแต่พ่อบางนี่มันจำหนาเขาเลย
เฮ้ย
นี่มันนี่แน่ ที่รัก ผมบอกซื่อๆแล้วผมเอาแค่นี้กับพ่อบ้านคุณร่ำคุณรวยเนาะ แต่ว่ากันคุณบ่พอคุณเอานี่ไปนำก็ได้เอ้า
อิหยัง
นี่ค่ะเป็นเหรียญทองค่ะ
บ่เกรงใจนะ
เก๋บ่ ผมเกรงใจ
ไอ้เปิดประตูนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมจะเอาของนี่ไปนำกับคุณบ่ให้ ไม่ต้องนะคะ
ครับครับครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเจ้าของบ้านใจดี ให้เหรียญทองเหรียญเก๋บ่วะ เอ๊ะขอบคุณนะครับเด้อสำหรับเหรียญทอง เหรียญแถวไปกัดบ่เขาเฮ้ย โลกเป็นของเฮา <laughs> พระเจ้าบ่ได้ซอยเฮาแต่ว่าคนซอยเฮา